ใช่ครับก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วครับก็ได้บินไปเจอกับทางมินจองที่เกาหลีครับไปพร้อมกับทีมงานแล้วก็ไปเวิร์กช็อปไปพูดคุยกันเป็นครั้งแรกครับผมไปอ่านบทไปรีทูกันเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วครับเป,เป็นไงบ้างลหะครับดีใจมากครับที่ได้เจอครับเพราะว่า ือเราก็ตื่นเต้นนะเป็นหนังเรื่องแรกของเราแล้วเราก็ได้ร่วมง,งานกับศิลปินที่ที่ดังมากท่านหนึ่งแต่เราก็ไม่ได้เป็นคนไทยด้วยก็เป็นต่างชาติซึ่งผมว่าการทํางานแบบนี้เป็นเป็นการทํางานที่ใหม่สาหรับเราแล้วก็เราก็จะได้เหมือนเรียนรู้ว่าการทํางานของชาวต,ต่างชาติเป็นยังไงแล้วก็อาจจะได้เก็บเกี่ยววิชาอะไรอะไรหลายๆอย่างมาจากตัวเขาด้วยครับเพราะว่าเท่าที่เจอกันเขาเก่งมากมากครับไม่ค่อยติดนะเพราะว่าถ้าคือถ้าเกิด เขาเราก็จะมีล่ามใช่ไหมครับล่ามก็จะคอยแปลให้เวลาเขาพูดภาษาเกาหลีแต่ว่านอกจากนั้นเราก็คุยไปคุยกันเป็นภาษาอังกฤษได้ครับผมใช่แต่ก็ขึีนเขาที่จีนแล้วใฟนที่ยังไม่ได้ร่วมงานกันอ,อ,อ๋อคุูจีนครับก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกทุกคนมากครับที่ที่ให้ที่มาจีนผมกับคุณจองทงั้งทั้งที่หนังออกยง็ยังไม่ออกยังยังไม่ออกใช่ไหมครับก็ขอบคุณมากๆแล้วก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้พวกเราไปเรื่อยๆครับผมขอบคุณที่ให้การตอบรับที่ดีแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับเพรนะครับผมเพราะอะไรคง เป็นเพราะอะไรเหรอครับถ้าเกิดในส่วนของผมก็คงจะเป็นพอเขาติดต่อมาเราคิวได้พอดีด้วยแล้วก็อยากเล่นหนังด้วยครับผมเราก็เลยอยากเล่นหนังปัจจุบันอยากเล่นหนังที่วัยที่ใกล้เคียงกับเราอะครับหรืออะไรที่มันดูแบบเด็กลงมาหน่อยเราก็เลยรับด้วยครับเพราะว่าคิวว่างด้วยแล้วก็พอดีเขาติดต่อเข้ามาด้วยครับผมเออบท ก็มีทางพี่เอทางผู้ใหญ่เขาก็คุยคุยกันเขาก็บอกว่าบทประมาณนี้ครับผมแล้วก็คือไม่ว่างานอะไรที่เข้ามากระต่างก็ต้องผ่านพี่เอผ่านผู้จัดการเราอยู่แล้วใช่ไหมครับซึ่งพอผ่านแล้วเราก็คุยแล้วคิวว่างได้พอดีแล้วมีช่วงเวลาแค่นี้ก็ถ่ายเลยดีกว่าครับผมเพราะเราก็อยากเล่นหนังมากเพราะว่าอยากลองทําอยากลองดูว่าการถ่ายหนังจะเป็นยังไงครับผมมันต้องวลองชองมาเข้ากันได้ดีขนาดไหนก็ผมว่าก็เข้ากันได้โอเคนะครับเพราะด้วยความที่ว่าเขาก็ตั้งใจทํางานมากเราก็เป็นคนที่ตั้งใจทํางานแล้วก็ มันต้องมีภาวะตื่นเต้นอยู่แล้วแหะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าหนังมันเป็นหนังระหว่างคนสองประเทศใช่ไหมครับการที่เวลาอย่างสมมติผมพยายามจะพูดภาษาเราต้องพยายามพูดภาษาเกาหลีเพื่อที่จะบอกลักเขาเขาก็ต้องพูดภาษาพยายามพูดภาษาไทยที่จะบอกรลักเราซึ่งผมว่าความตรงนี้แหละครับม,มันจะมันจะมี f e ล l i n g ที่แบบมีความเป็นจริงครับมันจะคืนเคยกันนิดนึงอยู่แล้วครับผม,มก็ดี<ล>ครับ โคอินเตอร์ไหมหรอครับไม่โคอินเตอร์หรอครับพี่ผมก็มันเป็นจริงๆภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเป็นหนังไทยใช่ไหมครับเราก็เราก็ยังสเต็ปเหมือนเดิมครับเราก็ยังอยู่ทํางานที่เมืองไทยแต่ว่าเห็นเขาบอกว่าหลังแต่แค่มีโอกาสที่จะได้ไปฉายที่ต่างประเทศด้วยซึ่งเราก็ดีใจที่เราจะได้นําหนังไทยไปฉายที่ต่างประเทศด้วยครับภาษาเกาหลีเยอะไหมเหรอครับไม่ไม,ไม่ไม่เยอะหรอครับเพราะว่า <laughs> ในเรื่องเราก็เลยเป็นคนไทยนี่แหละครับคนไทยก็ หลักๆก,ก็พูดภาษาไทยภาษาอังกฤษกันซะมากกว่าภาษาเกาหลีอาจจะมีบ้างเป็นเป็นเป็นบางช่วงของเรื่องท่านเองต้องไปติดตามดูครับว่าว่าจะมากน้อยแค่ไหนครับผมอยากยเป็นเกาหลีอะไรอย่างนี้เพิ่มไหมอ,อยากฝึกเกาหลีเพิ่มไหมเหรอครับออตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นนะเพราะเราเราก็ยังไม่ได้เห็นบทที่ไฟิแนลก็เดี๋ยวพอเห็นบท,ทจริงๆแล้วก็เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีครับว่ามันต้องอมากน้อยแค่ไหนอีกทีหนึ่งครับเพราะสุดท้ายมันก็เป็นหนังไทยเราก็ต้องเราเป็นคนไทยเราก็ต้องคุยเป็นคุยกับเพื่อนๆเป็นภาษาไทยอยู่แล้้วครับผมตอนนีถ่ายยง ตอนนี้ถ่ายหรือยังครับยังครับยังไม่เริ่มถ่ายเห็นจะได้เลิกถ่ายเดือนหน้าครับผมใช่ยากเกินตัวไหมครับอันนี้ผมก็ยังไม่รู้ครับเพราะเป็นหนังเรื่องแรกครับแต่ว่าเราก็อยากทําเพราะว่ามันเป็นเป็นโปรเจกต์ใหม่เป็นหนังเป็นงานใหม่ใช่ไหมครับเราก็เลยพร้อมที่จะทําให้เต็มที่ครับผมไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามก็อยากให้คนดูดูแล้วมีความสุขเหมือนเดิมครับถามวงานละครหน่อยครับ เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วครับก็อีกเ,เป็นช่วงโค้งสุดท้ายของละครแล้วครับเที่ยวที่ถ่ายมาก็สนุกสนานกันมากแล้วก็เป็นอย่างที่บอกเป็นละครปัจจุบันเรื่องแรกของผมครับผมก็เราก็ตื่นเต้นมากๆกับเรื่องนี้เหมือนกันครับช่องวางเรื่องใหม่ช่องวางเรื่องใหม่หรือ,อยังเหรอครับมีปีหน้าครับมีเรื่องอาคมครับกับอ<า>ปิดจ<ป>ริงละครปิดละเรื่องเท่าที่ผ่านมาก็ได้แค่ได้ปีละเรื่องแต่ปีหน้าจะ มากกว่าหนึ่งเรื่องหรือเปล่าก็ต้องดูทางผู้ใหญ่คุยกันอีกทีครับแต่ตอนนี้ก็ต้นปีก็มีแล้วครับผมหลายคนมองว่าเกมมันมาช่องยังป้อนละครให้น้อยกูใไปโอ้ยผมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอครับว่าช่องจะป้อนมากป้อนน้อยใช่ไหมเพราะสุดท้ายเขามีงานที่แบบสนุกสนุกมีงานดีๆให้เราทำล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่มากๆแล้วครับแล้วก็เราก็มีหน้าที่ทำไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเรื่องสองเรื่องต่อปีให้ดีที่สุดนี่คือหน้าที่ที่ผมทำได้ดีที่สุดแล้วครับย<ม>ังหลายคน<ม>อยูอย่พ<อ>ี่เอเรื่องนี้ไหมคะ คยเข้าไปคุยพี่เอเรื่องนี้ไม่ไมเคยครับเพราะว่าเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่ผู้ใหญ่ต้องคุยกันใช่ไหมครับ<ม>แล้วบางทีอย่างเมื่อก่อนก็อาจจะมีติดเรื่องเรียนด้วยเราก็เลยต้องแบ่งเวลาของเราซึ่งก็อนา,าคตก็ต้องดูต่อไปครับว่าเราจะแบ่งเวลาได้มากน้อยแค่ไหนแต่เราก็พร้อมที่จะทํางานเต็มที่ครับผม<า>อย่างเจนโผล่หน้ามาละครนานที่กล,ลัว <c oughs> คนลืมหน้าไหมกลัวคนลืมหน้าไหมเหรอครับก็ตอนแรกก็ถามว่ากลัวไหมก็อาจจะไม่กลัวหรอกครับแต่ว่าแค่คิดว่าเอ๊ะคนเขาจะจะจำได้หรือเปล่าว่า ค,คือหมายความว่าถามว่ากลัวไหมไม่กลัวครับแต่ว่าก็อยากจะให้คนได้เห็นเราเรื่อยๆแหละครับจริงๆแต่ที่ผ่านมาก็สองละครสองเรื่องก็โอเคครับฟีดแบ็ก็ดีคนก็จําเราได้มากขึ้นแล้วก็จําเราได้ในบททั้งคุณชายรณพีทั้งพ่อเหมมากขึ้นเราก็ดีใจครับผมช่วงนี้เราเรียนจบแล้วเราแสดงว่าเรามีเกณฑ์ที่สำเร็จขึ้นบ้างไหมครับช่วงนี้เรียนจบแล้วก็ก็มีเกณฑ์ที่อย่างเรื่องนี้ครับพอดีมันก็ อย่างไมคโครเลิฟก,ก็พอดีมีคิวได้ที่เขาคุยกันลงตัวครับก็เลยได้รับพอดีครับส่วนปีหน้าเราก็ต้องดูอีกทีนึงครับว่าว่าว่าต้องดูว่ามีละครมีจังหวะที่โอเครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมงานอีเวนต์งานอนีนเวนต์ก็เลื่อนเรื่อยครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็ต้องถ่ายละครเป็นหลักใช่ไหมครับแล้วเริ่มงปีเซนเตอร์อันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เช่นกันครับเราเป็นนักแสดงเราก็ต้องถ่ายละครให้ดีที่สุดครับส่วนเรื่องอื่นก็เป็นเรื่องเรื่องภายนอกที่ที่ผู้ใหญ่จะจัดให้เราครับ ไม่ไม่เสียดายครับเพราะว่าไม่ถี่แต่ผมก็เรื่อยๆนะครับผมก็ได้ได,ได้เจอแฟนคลับอยู่เรื่อยๆเ,อยเดือนนึงก็มีสักสองสามครั้งก็อย่างแค่นี้ก็โอ้แฮปปี้มากๆแล้วที่เราได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับเอ่อได้ร่วมงานกับหลากหลายคนแล้วก็ได้เจอแฟนคลับด้วยครับผมใช่คลับปปรับผมเดือนนี้ใช่ไหมเดือนเดือนหน้า <BMW S 1> ครับพี่จีครับพี่จียี่สิบสองครับผมยี่สิบสองพี่จีครับผมเชิญพี่ๆด้วยได้ไหมครับผมมาไหมครับเรีีียนมาก่ป เรียนมาก็นี้ก็ผมจบ4ปีครึ่งครับแต่จริงๆผมผมก็จบตามเกณฑ์แต่ว่ามีเทอมหนึ่งที่ย้ายคณะนั่นเองครับก็เลยก็เลยชาร์จเป็น4ปีครึ่งแต่ก็โดยรวมผมก็โอเคเพราะผมก็ทําดีที่สุดแล้วก็เรียนให้ได้มากที่สุดมาตลอดเวลาไม่เคยดรอปมาผมเเยเกณฑ์เฉลี่ยครับ 2.95ครับผมเป<ส>็นเรื่องพอใจะนะจใจพอใจ,อใจมากมากครับคณะศิลปศาสตร์ครับบริหารอ,าอังกฤษธรรุรกิจครับ business English ครับถามว่าพอใจไม่พอใจมากๆกครับกับกับคิวงานแล้วก็กักบการเรียนของเราซึ่งคือผมก็เป็นคนเรียนไม่ไม่ได้เก่งมากมายครับแต่เราก็ทําให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทําได้ครับเอชุดคุยแล้วรัชุดคุยเยหรอครับร้อนดีครับตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากครับคือวันนั้นถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็รู้สึกว่า เออวันต้อง,อง,อง,องมันมีหลายหลายสเต็ปมากครับต้องติดหลายหลายอย่างมากก็ต้องจําไว้ครับจําให้ดีๆว่าต้องต้องติดอะไรไว้วันจริงจะได้ไม่ติดผิดเนาะเดี๋ยวเขาจะว่าเราเอาครับต่ต่อโทรต่อต่อโทรก็เป็นเรื่องของอที่เราวางแผนไว้ใช่ไหมครับเพราะเราก็ทํางานมา,าช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าต่อโทรมัน,ม,นมันพอทํางานได้มากขึ้นด้วยไงแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังเรียนไหวเรียนได้อยู่ทํางานไปได้เราก็เลยต่อซะเลยครับผม สาขา MBA ครับผม MBA แล้วก็ Tourism Management ครับเรื่องการท่องเที่ยวครับผมพอผ่านไปเรียนเรียนทัวร์เหรอครับทัวร์ก็ที่เรียนทัวร์เพราะเรารู้สึกว่าอย่างประเทศเราเนี่ยเป็นเรื่องการท่องเที่ยวเป็นเรื่องสําคัญใช่ไหมครับถ้าเกิดเราเราเรียนตรงนี้เอาไว้ครับเพราะการท่องเที่ยวเป็นมันคุมทุกอย่างเงีไยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินการอยู่กันคือถ้าเกิดเราเรียนตรงนี้เอาไว้เราอาจจะแบบ มีวิชาอาจจะมีความรู้มากขึ้นที่จะไปทําอะไรในอนาคตก็ได้ครับผมหรืออย่างน้อยก็ลุกเร่งความรู้ที่เราเก็บไว้กับตัววันหนึ่งอาจจะเปิดบริษัตทตัวก็ได้ต่อที่เดิมเลยไหมคะที่เดิมครับที่ A เอแบ็กครับผมใช่สมัครเรียบร้อยแล้วนะสมัครเรียบร้อยแล้วครับผมก็ตอนนี้ก็รอ,อเปิดเทอมครับผมแล้วก็นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ <Okay. S 1> ก็มีเนี่ยครับฝากไมโครเล็บด้วยนะครับ